นะครับเอาละว่าด้วยเรื่องของกัญชาวันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าอยู่สองสีด้วยกันเนี่ยนะฮะรถไฟฟ้าสายสีเขียวถ้าจำกันได้ต้นเรื่องหลักก็คือกรุงเทพมหานครผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์มาแล้วจะจัดการรถไฟฟ้าอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรจะเรื่องของส่วนต่อขยายเรื่องของหนี้เรื่องของ การดำเนินการเรื่องของประมูลนะจะขยายสัมปทานหรืออย่างไรหรือเปล่าเป็นคำถามเกิดขึ้นมากมายซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนจากคุณชัชชาตินะครับก็มีแต่บอกว่าเดี๋ยวพูดคุยเดี๋ยวรอคุยเดี๋ยวรอคุยแต่ล่าสุดในฝั่งของกระทรวงคมนาคมนะครับ มีรายงานจากกระทรวงคมนาคมระบุบอกว่าตอนนี้ได้ทำหนังสือถึงปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นประธานกรรมการร่วมคณะกรรมการกำกับดูแลและก็ติดตามผลการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการมอบหมายให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหารจัดการเดินรถในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงส่วนต่อขยายนะครับช่วงหมอชิดไปสะพานใหม่คูคตแล้วก็ช่วงแบริ่งไปสมุทรปราการนะฮะ ซึ่งจะเชิญมาประชุมในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะฮะเพื่ออะไรเพื่อจะกำหนดแนวทางการโอนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตแล้วก็จะติดตามความคืบหน้าของการดำเนินการในครั้งนี้หลายคนก็บอกว่าเอาเจอกันซะหน่อยเถอะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับผู้ว่ากทมแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเอาให้สะเด็ดน้ำกันทีมีปัญหาอะไรไม่ติดขัดยังไหนผิดกฎหมายอย่างไรก็เอาให้จบเถอะเอกชนตอนนี้เขารออยู่รออยู่อย่างความหวัง
เออ ค่ะ
บี ที เอส ก็รออยู่อย่างความหวังว่าสรุปจะเอาอย่างไร
อืม
คือใจเนี่ยของผู้บริหารเนี่ยเปิดเผยผ่านสื่อมาก่อนอันนี้ไม่อยากได้หรอกไอ้เรื่องของการต่อสัมปทานอยากได้เรื่องของหนี้
ค่ะ
มูลหนี้ที่ยังค้างชำระอยู่นะครับจ้างเขาเดินรถมีที่ไหนให้เดินรถเอกชนไปแบกรับความเสี่ยงไปแบกรับต้นทุนเองค่าไฟฟ้าบุคลากรเจ้าหน้าที่คนที่ต้องมาซ่อมบำรุงดูแลเรื่องของรางดูแล ดูแลหลายๆส่วน ต้นทุนทั้งนั้นเงินทั้งนั้นแต่ไม่จ่ายค่าเดินรถเขา
อืม
นะครับคุณก็เดินไปสิแล้วยังไงเขาบอกเอ้าแล้วหยุดเดินได้ไหม
หมายถึงว่าไม่ได้
หยุดเดินประชาชนก็ต้องมาใช้ประโยชน์ความเดือดร้อนก็วนกลับมามาที่รัฐบาลก็ไปพ้นรัฐบาลอีกอยู่ดีมันก็ทำไม่ได้สรุปก็ต้องเอาได้พูดคุยกันเร็วๆเพื่อจะได้หาแนวทางนั่นคือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งสายสีส้ม
ใช่ อืม ค่ะ อืม
วันนี้เป็นวันประมูลที่เขาให้เอกชนยื่นซองวันสุดท้ายปิดขีดเส้นแล้วพบสรุปว่ามีเอกชนรวมกว่าสิบสี่รายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือทั้งหมด สิบสี่ รายด้วยกัน และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี่นะคะ ก็จะมีการจัดการประชุมชี้แจงการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมลงทุน คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะ ก็จะมีประเด็นต่างๆที่ต้องมีการหารือกัน แล้วก็รวมไปถึง มันก็จะมีการเปิดประมูลรอบที่สองนะ มูลค่ากว่า หนึ่งแส นสี่หมื่น ล้านบาท ก็จะแยกเป็นเรื่องของงานโยธาประมาณ หนึ่งแสน กว่าล้านบาท แล้วก็อีก สามหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยเป็นการลงทุนสำหรับระบบเดินรถทั้งเส้นทางนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีคำถามมีการตั้งข้อสังเกตจากทางด้านของดรสามารถราชพลสิทธิ์บอกว่าคือการเปิดประมูลครั้งที่สองเนี่ยไม่มีการกำหนดให้ผู้ยื่นข้อเสนอต้องได้คะแนนด้านเทคนิคในแต่ละหัวข้อเนี่ยไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยกำหนดไว้แค่ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องได้คะแนนด้านเทคนิคร่วมรวมทุกหัวข้อเนี่ยไม่น้อยกว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครได้รับการพิจารณาข้อเสนอด้านผลตอบแทน ใครเสนอผลตอบแทนสุทธิสูงสุดก็ชนะการประมูล แต่ว่าการไปเพิ่มคะแนนเทคนิคตรงนี้อาจจะส่งผลให้ผู้ที่ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเทคนิคไปแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็อาจจะมีประเด็นตรงนี้หรือว่าการแข่งขันอาจจะมีการลดลง หรือว่ารฟม.เองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่ได้สูงสุดเท่าที่ควรจะเป็นก็ได้
ครับ
อืม
ขยายเพิ่มเติมนิดนึงเนี่ยนะฮะ รถไฟฟ้าสายสีส้มเส้นนี้ความยาวทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร
ค่ะ
นะครับ สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรแบ่งเป็นส่วนตะวันออกนะครับ ตรงตรงกลางเนี่ยก็คือศูนย์วัฒนธรรมนะฝั่งตะวันออกก็ไปถึงมีนบุรี ฝั่งตะวันตกก็วิ่งมาถึงบางขุนนนท์นะครับ
อืม
ฝั่งตะวันออกเนี่ยดำเนินการได้ผู้ประมูลดำเนินการต่างๆเนี่ยเสร็จสิ้นเนี่ยไปเรียบร้อยอยู่ระหว่างการการก่อสร้างคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณไปปลายปีนี้ นะครับหรืออาจจะต่อถึงปีหน้าได้ใช้คือแล้วเสร็จแต่ยังไม่ได้ใช้เพราะอะไรเพราะว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยซึ่งเป็นฝั่งหลักนะครับฝั่งนี้จะมีทั้งส่วนของการก่อสร้างเป็นใต้ดินหมดแล้วก็ต้องมีการขุดเจาะอุโมงค์ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาทะลุข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะฮะแล้วก็ไปฝั่งใต้วัดพระแก้วไปใต้สนามหลวงอะไรต่างๆนานาเนี่ยทะลุไปนู่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสถานีรถไฟจุดจอดรถไฟอานัตสัญญาณอะไรต่างๆที่อยู่ฝั่งตะวันตกนี้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ
กระบวนการการประมูลเนี่ยนะฮะรอบแรกเนี่ย ปรากฏว่า มีการแก้ ที โอ อาร์ นะครับ เอกชนเปิดยื่นซองมีบริษัทสิบบริษัทเสนอยื่นซองแล้วก็พอจะยื่นซองเสร็จปรากฏว่ามีการแก้ ที โอ อาร์ ไปกำหนดสเปคให้มันเพิ่มสูงขึ้นเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเพียงไม่บริษัทไม่กี่บริษัทเท่านั้นที่จะเข้าสู่การประมูลได้ บี ที เอส ก็ไปเลยไปร้องนะร้องทั้งศาลปกครองร้องทั้งศาลอาญาว่าการกระทำของรฟม.เองก็ดีหรือแม้แต่คณะกรรมการตามมาตราสามสิบหกเนี่ยกระทำผิด กระบวนการที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เลยล้มการประมูลในครั้งที่หนึ่งไป
ค่ะ
นะฮะก็เลยจัดให้มีการประมูลครั้งที่สองก็เลยเพิ่มสเปคอย่างที่ดรสามารถราชพลสิทธิ์ได้มีการเทียบเคียง
อืม
นะฮะ ข้อมูลสเปคข้อทางเทคนิคเนี่ยเอาสเปคสูงขึ้นและก็มีข้อกำหนดยิบย่อยโดยเฉพาะในเรื่องของบริษัทเนี่ยนะฮะต้องมีทุนจดทะเบียนขนาดใหญ่และต้องทำงานกับรัฐบาลในงบประมาณที่สูงมากและก็ต้องดำเนินการแล้วเสร็จผลงานเป็นที่ประจักษ์ภายใน ยี่สิบ ปีเนี่ยซึ่งบริษัทที่ทำลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยจริงๆเนี่ยมันมีแค่ สองสาม เจ้า
ค่ะ
โอกาสที่ สิบสี่ บริษัทที่ยื่นเนี่ยพอคุณสมบัติพอสเปคออกมาจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้จะเหลือประมูลจริงๆได้กี่บริษัท
อืม
นะครับแล้วก็ต้องไปดูว่า นะ การที่เหลือบริษัทได้น้อยคือพูดง่ายว่าสเปคมันสูงมากจนทำให้บริษัททั่วไปเข้าไม่ถึงโอกาสที่รฟม.เนี่ยจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับจากเอกชนหลายๆเจ้าที่สุดเข้าถึงง่ายแล้วมาประมูลอย่างเป็นธรรมที่สุดเนี่ยมันน้อย พอมันน้อยเสร็จมันก็เหลือแค่ไม่กี่บริษัทที่ผ่านสเปคก็กำหนดเงินไปโป้งเท่านี้รฟม.ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว เพราะว่ามันมันสเปคคุณสูงเกินไป
ใช่ เนี่ยพอมาตั้งแบบนี้เขาเลยตั้งข้อสังเกตกันเนี่ยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแทนที่รฟมจะได้เอ่อเรื่องของกำไรเรื่องของรายได้มากกว่านี้ก็ไม่ใช่ละ
นะครับ ครับ ครับก็โดยสรุปเดี๋ยวเขาจะมีการนัดชี้แจงเอกชนทั้ง
นะคะ
สิบสี่ เจ้านะครับมาให้รายละเอียดนะวันที่ สิบห้า มิถุนายนก็เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึง สิบห้า มิถุนายนสเปคจะออกมาและคุณสมบัติจะออกมาใครจะมีสิทธิ์เข้าถึงได้หรือไม่ได้อย่างไรก็ต้องรอติดตามนะครับ
ค่ะ